นี่ครับพอ download เสร็จแล้วครับแล้วก็แย่อไฟล์เสร็จนะครับเออมันจะใช้งานให้เราเอา่าปิดที่เวลัก่อนนะครับนี่ครับอันนี้ปิดแค่นี้นะครับปิดแค่นี้นี่ครับอันนี้โอเคเคแลยวก็ยากไฟล์นี่ครับพอย่อไฟล์เสร็จให้เราเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับนี่ครับแล้วเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เห,หรือเราไม่อยากเปลี่ยนตรงนี้ให้เราานี่ครับ copy file copy เอามาไว้ในดีซีก็ได้ครับเนี่ยแปะตรงตรงนี้กวางไม่ได้แล้วมันมานี่ับ ี่คยัไในซ่องกวาาอะไรก็ได้ครับให้หเรียนเียนที่เราลั่นให้เราเปิดก่อนโอเคพอได้หน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับ เราเข้าเกมแล้วกดเพลย ที่เราจะใช้งานนะครับให้เราให้ไปตั้งค่าไอตูดกินนี้ก่อนนะครับเออเริ่มต้นมันจะเป็น full skin window นะให้เรามาเซตนี้มันเป็น window หัวให้หมดหนึงหมดและต่างโอเคตอนนี้เราก็รับเชื่อมต่อนะครับตรงนี้ครับดีครับลูกแล้ะจอของนี้เป็นความโอเคเสร็จแล้วว่าแล้วมันเป็นเทเวอร์โบชาร์อ่าตอนเทอร์โบชาร์จยังยังไม่ใช่ตัวเต็มอ่าอย่างนี้ครับแบบนี้อย่างนับประมาณนี้ นี่จะเป็นไฟบินแดดไก่นะครับนี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเออ่บอดอัปเดตมาให้นะครับเป็นบอดฟาร์มบอดต,ตีไก่อันนี้ตึ้งบอลครับอันนี้เราใช้แบบนี้เนี่ยตึ้งบอลนะประนี้เนี่ยรล้วสกิลฟาบนี่ครับฟาร์มก็เดินดมบตุ้มเตี๋ยวนี่ครับป,ประมาณนี้ เอไาไว้รอดมันได้เลยนครับี่ครับมันนี่จะมาฮารองประมาณนี้เป็นสกินเป็นสกินอันนี้ซ่อนทุกอย่างนะครับบาลโปรแกรมมีการหายแลาหลังโปรแกรมทุกระยะคุยเราคุยใจได้เลยนคะครับประมาณนี้ นี่เป็นแสดงเลือดมอนันนะครับมันจะไม่โชว์เลือดที่เลาควรจะมีจะเป็นเลขข่ห์ขาหน้ามนันนะครับมีซ่อนชื่อ,อไม่ตามไม่ลบเพราะวัยเจอบอสทำนี้วิ่งไวอ่าวิว่งไวเราเปิดเสร็จนะครับให้เราเลือกชันแนลหรือว่าให้เราย้ายแมปนะครับเั็นกระติดบนะครับนี่แหละให้เราเซนะตเตอร์รรรอประมาณนี้ครับประมาณหกพันสิบเจ็ดร้อยอันนี้คอมโบอันนี้แมวยังเลือนไม่เยอะอ่า ปล็อกตีประตูซ่อนหน้าต่างอันนี้ซูมแฮะปลอกประมาณนี้นี่ครับประมาณนี้อ่นนอาเซกิโมเมคูดาจะเป็นพวกเฟย์นี่ครับประมาณนี้เซเมคูดาเดี๋ยวจะมีเอาไว้ท่านเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับน,นี่เป็นเทเบดาวอยู่เดี๋ยวเปิดจริงเดี๋ยวอัปเดตบอรให้นะครับวันนี้บอรเราก็เปิดหลายจอได้ครับนี่เป็นเซกิรันทีเลยประมาณนี้ครับ กจะเป็นรดคู่ดาวสก,กิลครับให้มันลดประมาณห้นะครับประมาณนี้นี่ครับโหลดใส่ขึครับดดดดเอาวดมันวันเกิดมาวันวิ่งมาเลยครับเห็นไหมนี่ยฟาคุณลอยอข,อขึ้นนะครับ,รบี่บ นนเดี๋ยวรีวิวเครื่้งตูงงดันอะเดี๋ยวจะมาเปิดิงนะครับมีพวกควับดันอะไรนี้นะครับโอเคอันนี้ก็ใช้กันคำาำได้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้แหละคะรับตเอามีครับ